แก้ชงยังไง เอาง่ายๆสำหรับท่านที่อยู่ในกรุงเทพข้ามแม่น้ำข้ามเรือไปแก้ชง คุณต้องโดนอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละครับ
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับ พบกับซินแสมังกรความเป็นมงคลก็จะเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าตัวผมเป็นมงคล แต่ผมรู้ความลับบางอย่างติดขัดอยู่นิดเดียว ปีนี้เที่ยวแก้ชงเสริมดวงให้ถูกชะตากับปีมังกร ความสำเร็จจะมาเยือน แก้ชงยังไง ผมต้องอธิบายก่อนครับ ปีมังกรกับปีหมานั้นชงกัน เพราะฉะนั้นหมาอันดับแรกต้องแก้แน่นอน ตัวมังกรก็ต้องระวังตัวเอง อีกชุดหนึ่งก็คือวัวกับแพะ พวกนี้ก็กระทบกันด้วยเรื่องของชาวบ้าน วัวกับแพะอย่ายุ่งเรื่องของชาวบ้าน อาจจะปลอดภัยขึ้น แต่ในสี่นักษัตรนี้เป็นสี่นักษัตรที่กระทบต่อดิน เวลาเราไปปัดดวงแก้ชงตามที่ต่างๆแล้ว ทำไมกลับมาแล้วมันยังไม่ดี เพราะพื้นดินที่เราเดินไปนั้น ร่องรอยเรายังเหลืออยู่ ฉะนั้นตามผมอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณไปแก้ชงที่ไหนแล้วแต่ไม่กลับทางเดิม เอาง่ายๆสำหรับท่านที่อยู่ในกรุงเทพ คุณจะไปแก้ชงฝั่งเนี้ย เอาฝั่งกรุงเทพ ข้ามแม่น้ำข้ามเรือไปแก้ชงในฝั่งธนบุรี อยู่ศิริราช นั่งเรือไปวัดหลวงพ่อครับ ไปแก้ชงที่นั่น แล้วเดินทางตรงนั้นกลับเลย หรือไม่ท่านที่ไปต่างประเทศ ขอให้ได้นั่งเรือ เพราะคุณลองพายเรือไปสิครับ พอน้ำที่เราพายไปสักพักน้ำมันก็ปิดเงียบ ไม่รู้แล้ว ตามไปที่ไหนก็ไม่ถูก นี่คือการแก้ชงในลักษณะของปีหมาปีมังกร ปีวัว ปีแพะ ถึงคุณจะไม่ได้เกิดใน4ปีนี้ คุณแน่ใจหรือว่าคุณไม่เจอเดือนวัว เดือนแพะ เดือนหมา เดือนมังกร วันวัว วันแพะ วันหมา วันมังกร หรือเวลาสี่นักษัตรนี้ คุณต้องโดนอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละครับ ฉะนั้นเดินทางทางน้ำแก้ชงในปีมังกรนี้จะได้ผลมากที่สุด ทำแล้วเฮง ทำแล้วรวย ฮ่อฮ่อฮ่อ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ